สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำนกกุกกันนะครับ เพราะว่าที่เรามาอัปเดตก็ว่า จะได้รู้ว่าเรายังขายอยู่นะครับ เพราะว่าเพาะขายส่งอยู่ทุกวันนะครับ นกกุกของเรานะครับ ก็ เรียกใส่กุกนะครับคูอ่างทุกตัวนะครับ แล้วก็ ขั้นต่ำเลยนะครับ6กุกขึ้นไปนะครับของเรานะครับ จะเป็น6กุกขึ้นไปนะครับ6 ถึง 15นะครับ ก็แล้วแต่บางตัวนะครับ ขึ้นกรงไว้ทุกตัวนะครับ ทุกตัวเราขายอยู่ที่ตัวละ 1,000 บาทนะครับ เรียกใส่กุก2กุก3กุกคูอ่างเกือบตลอดทุกตัวนะครับ ขั้นต่ำของเรานะครับ6กุกถึง15นะครับ ก็ เป็นนกกุกนะครับ ที่เรามาอัปเดตก็จะให้รู้ว่าเรายังขายอยู่นะครับ ขายอยู่ทุกวันนะครับ ก็ส่งไปทุกวันนะครับ นกกุกนะครับ ตัวนี้8กุกเต็มนะครับ เป็นนก8กุกเต็มโยน2กุก3กุกคูอ่างเกือบตลอดอ่างเกือบตลอดทุกตัวนะครับ ของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้รับชมนะครับว่า เสียงของเขานะครับ การโยนกุกของเขาแล้วก็ การคูของเขานะครับ จะเป็นประมาณไหนนะครับ ครับตัวละ 1,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย